เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของ Mark s o t e l นะครับผม และในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Bleach เหมือนเดิม เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ โคตรน่าหนักใจเลย โอ้ ไป ถ้าคุณผู้ชมยังไม่สังเกต ผมจะซูมให้ดู เป็นไง เต็มตาไหม พันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เพชร อืม เป็นไง จาก เจ็ดพัน โอ้โห บอกเลยว่าเกมนี้หมดอารมณ์เล่นเลยตอนเนี้ย คือ โอ้โห มันเกลือเกินไปไหมเนี่ย ไอ้กิมโจ ไอ้กาชาตัวยมทูตเนี่ย ที่หายไปเนี่ย หายไปจริงๆเนี่ย เพชร เพชรเจ็ดพันเนี่ย หายไปจริงๆ ไอ้นี่พันห้านี่คือ ผมเล่นแบบ อัพตัวละครมาด้วยนะ แล้วก็ ไปเล่นด่านแบบเนื้อเรื่อง แล้วก็ อัพไอ้พวกจุติมานิดหน่อยนะ โอ้โห อย่างแบบ โอ้โห คนท้อแท้เลย ดูดิ ดูผมซุ่มดิ ยี่สิบหก สเต็ป ไม่ออก ไอ้ลุงเดอะฮักก็ไม่ออก ไอ้กิมโจก็ไม่ออก โอ้โห กาชานี้ กาชายมทูตที่หายไป ดูไอ้กิมโจ เป็นกาชาที่ หัว
What the fuck?
สุดๆ ก็เราจะมาดูตัวละครที่เราได้กันนะ โอ้โห บอกเลย มาครับ ไป เราจะไปดูตัวละครที่เราได้กัน ก็ตัวแรกเลยนะนี่ ได้เนลมา ก็อยู่ในเลทนะ ตัวนี้ก็ สองร้อย เรียบร้อย แล้วก็เจ้าคนนี้ อ่า เธอคือใครเอ่ย คุนะ มาชิโร่ จำไม่ได้แล้วดู สองทับห้า ได้ตัวซ้ำอ่ะ ออกตัวซ้ำอ่ะ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็เรียบร้อยครับผม เลเวล สองร้อย อัพเพชร บอกเลยว่าโห แบบ ถามว่า เกือบเลิกเล่นน่ะ แต่ที่เลิกไม่ได้เพราะว่าเราได้แจ็คพอตแล้วไง โคตรเสียดายแจ็คพอตอ่ะ แต่มันมาดวง ไม่ดีแบบเกลือจัดๆอ่ะ แล้วก็มาตัวที่สาม อยู่ไหนวะ ตัวที่สาม ขอหาแป๊บ เออ ตัวที่สามนี่ ตัวที่สาม ไอ้เจ้า อุโนะฮานะ เรนสึ นี่เลย สองทับห้า ออกซ้ำทำไมวะเนี่ย แทนที่จะออกกิมโจ ยี่สิบหก สเต็ปแบบมันเป็นไปได้เหรอ ที่กิมโจมันไม่ออกอ่ะ มันขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ แล้วก็ไอตัวผู้หญิงผมแดงนี่ โดคุงามิเนะ ริลุกะ จำไม่ได้น่าจะสองทับห้าเหมือนกันมั้งนี่เป็นไง โอ้โห ซ้ำ นี่และจำได้เลยทีเด็ดกว่านั้น นี่เลยลูเคียลูเคียอยู่ไหนอ่านี่ลูเคีย นี่เลยครับผม คุจิกิลูเคีย ดูสี่ทับห้า โอ้โห มาทำไมวะเนี่ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ยกาชาดูดเพชรอะเป็นไง ผมน่าจะเป็นแบบ เออเกมนี้บอกว่าเฮ้ยนี่นายน่าจะเป็นผู้เล่น มือเก่าแล้วมั้งดูดเพชรไปเลย เจ็ดพันอะหมดอะผมสุ่มหมดอะยี่สิบหก step อะ ไม่ออก คือแบบ นี่แล้วก็ไอ้ตัวนี้อีก อันนี้น่าจะนอก rate มั้งเนี่ยคุจิกิลูเคียเนี่ย มาทำไมเนี่ย โอ้โหนอก rate แบบอือหือ ไม่อยากจะพูดแล้วก็ได้ไอ้ไซตามะมาอีกอยู่ไหนวะไซตามะ จำไม่ได้อันนี้ไง ดู ไอเนี่ยมาดาราเมะ อิคาคุเนี่ย โอ้โหนอก rate เหมือนกัน มันจะเกลืออะไรขนาดนั้น อ๋อยังยังไม่พอ นี่เลยไอตัวหน้าตาเหมือนกันเลยเนี่ยน่าจะเป็นพี่ชายน้องชายได้ป่ะเนี่ยบาราอิเรนจิเนี่ย มาอีก เอ้าเอาเข้าไป โอ้โห บอกเลยนะว่าตอนนี้ก็ผมอาจจะหายจากเกมนี้เป็นพักๆนะคุณผู้ชม คือแบบหมดอารมณ์เล่นเลยตอนเนี้ย บอกตรงๆเพราะว่าไอ้ตู้นี้ตู้เดียวเนี่ย ไอ้ตู้กิมโจที่มาใหม่เนี่ยดูดเพชรไปหมดเลยไอ้ตู้นี้ผมก็ไม่อยากสุ่มเลย คือตอนนี้ผมคิดว่าผมจะวางแผนแค่ เอาตัวละครใหม่เท่านั้นเลยนะจะเปิดแต่กาชาที่มีตัวละครใหม่เท่านั้นนะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นกาชาที่มีตัวละครเก่าแต่เก่งเนี่ยก็ขอพิจารณาดูอีกทีแล้วกันว่ามันสมควรเปิดไหมเพราะว่าตอนนี้คือกลายเป็นเพชรแบบร่อยหลอมากอะ ร่อยหลอจริงๆอะน่าจะเล่นไม่ทันด้วยตอนเนี้ย โอเคแล้วก็เราก็จะมาดูตัวละครกันนะที่ผมอัพเนี่ย ก็อัพแบบโอ้โหบอกเลยว่าต้องอัพทุกตัวแล้วแหละ บอกเลยไอ้ตัวนี้ที่จากที่บอกว่าจะไม่อัพนะก็ต้องอัพให้เต็มอ่ะเพื่อจะเอาไอ้เจ้า โงเฮียวคุกับเจตจำนงของโงเฮียวคุอ่ะ คือยังไงมันก็ต้องเอาแล้วแหละนะตอนนี้บอกเลยว่าตอนนี้ แบบไอ้ ตู้กิมโจนี่ทำเราเกลือจัดๆจนเราต้องแบบโอ้โห ต้องไล่อัพทีละตัวทีละตัวเลยแล้วก็ไอ้ตัวหกดาวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเธอผมอัพเต็มไปในเวลสองร้อยมันจะได้ เอ่อ โงเยคุหรือเจตจำนงแต่ผมคิดว่าน่าจะได้เจตจำนงแล้วมั้ง ตอนนี้ผมก็จะน่าจะอัพแบบให้เวลร้อยห้าสิบ ให้หมดทุกตัวก่อนมั้งคือเอาแบบ เออเพชรไว้ก่อนเพราะว่ามันจะท้ายเดือนแล้วเนี่ยไม่รู้จะทันหรือเปล่า โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะมาบอกความเกลือกันนะก็คือ ผมอัดคลิปสุ่มไปแล้วแหละแต่ว่าผมไม่อยากตัดเอาลงแล้วกันเอาลงแค่นี้พอให้มาบอกความเกลือมันเกลือจริงๆอ่ะ คือ ไอ้ได้ตัวพวกนี้มาไม่ใช่แบบ ได้แบบสุ่มหนึ่งครั้งสองครั้งนะคือแบบโอ้โหแทบได้สเต็ปทุกการันตีอ่ะ คือแบบหนึ่งสี่รอบนี่ผีเสื้อมาสามตัวนะแต่มันแบบเกลือ คือแบบได้การันตีห้าครั้งที่ห้าครั้งที่สิบครั้งที่สิบห้าประมาณนั้นน่ะ โอ้โหหมดเลยและที่สำคัญครับผม มา ก็อย่างสุดท้ายที่เราจะมาบอกกันก็คือ จากที่ผมไม่เติมนะกลายเป็นผมต้องเติม บอกเลยที่พันห้าเพชรนี่ก็คือเติมด้วยนะครับผม นี่เลยนี่ เติมแพ็คสำหรับผู้เล่นใหม่นะสองชุดก็คือ เออฉลองหกปีกับผู้เล่นใหม่นะก็ ยังไงดีล่ะ มันแบบให้เลือกหนึ่งตัวใช่ไหมเนี่ย คือ เลือกตัวไหนเก่งแต่ผมคิดว่าไอ้ตัวนี้มันก็เท่ดีเหมือนกันนะ ไอ้เจ้าอะไรนะที่มันเถื่อนๆน่ะจำไม่ได้แล้ว ที่มันมาบุกโลกมนุษย์โดยที่ไม่บอกไอเซนน่ะก็คือผมไปดูไอ้ประวัติตัวนี้มาแล้วนะ แล้วก็โดนไอ้ลูกน้องของไอเซนตัดแขนมั้งใช่ไหมอย่างเถื่อนไหนตัวเนี้ย จำชื่อไม่ได้ ก็ ตู้นี้ก็คุณผู้ชมเห็นแล้วมีเอ่อตัวละครตัวไหนที่แบบ น่าดึงออกมาใช้ก็สามารถ ทักมาที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม โอเคแล้วก็ส่วนไอตัว ฉลองหกปีเนี่ยมันก็ อ๋อฉลองหกปีคือมันต้องสุ่มใช่ไหม ก็อันนี้มันให้เลือกอันนี้มันให้สุ่มก็ไปวัดดวงเอาละกันนะ โอเคผมก็ คลิปนี้ก็มาบอกแค่นี้นะไม่รู้จะพูดอะไรเลยเพราะมันเกลือแบบโอ้โหมันเกลือแบบทำใจอยู่นาน ก็สำหรับ เออจะบอกว่าก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาดูโอเคช่วงนี้ก็อาจจะยุ่งๆหน่อยนะ